สวัสดีครับ สวัสดี เอฟ ซี ทางช่องพหัส channel ครับ มื้อนี้ครับ วันที่ สิบหก กันยายน สองห้าหกแปด ครับ เช้าวุ่นวาย บ่ายตื่นเต้น เย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะ คลิปนี้ครับ จะมีแนวทางมาแบ่งปัน เอฟ ซี ทางช่องครับ เป็นของเลขมีที่มาจากสงขลานะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วให้มานะครับ ล่างเด่นที่หนึ่งครับ ให้หนึ่งสอง เลขออกสามหนึ่งนะครับก็ถือว่าเลขวิ่งเพิ่นแม่นครับผมเนาะคำแพงคำแพงครับ สวัสดีจ้าก่อนลูกเวล
สวัสดีจ้า
หันหน้ามาก่อน
สวัสดีจ้า
จ้า หนูชื่อ
เด็กหญิงพิพศรผงแผ้ว
อย่าลืม กดไลค์กดแชร์ให้พ่อด้วยนะมันตัว
กดไลค์กดแชร์ให้พ่อด้วยนะคะ
จ้า เก่งมากเลยลูกไปเร็ว
ลืมเอาตุ๊กตา
เออเอาไปเร็วตุ๊กตาด้วย เอาเอากระเป๋า ไปเร็วตุ๊กตาด้วย ไปแล้วครับผมคำแพง ลืมตุ๊กตาเพิ่นว่า ลืมตุ๊กตาเลย วันนี้วันอังคารครับผมเนาะ
ไปเอายังเหรอลูก
ตุ๊กตา
เห็นบ้างเก่ง
ไปเร็ว
ใส่คู่ไหนรองเท้า
ไปเลย
ใส่คู่นั้นแหละสบาย
นี่แหละลุกไปเลย เอาคู่ไหน
เกือบนักเรียนเหรอ
ล้มนะน่ะ ล้มนะ นี่ครับ คลิปนี้เป็นของเลขวิ่ง ไม่ใช่เลขวิ่งครับ เลขมีที่มาจากสงขลานะครับผมเนาะงวดที่แล้วเป็นไหมาครับผมนี่ครับ วันเลขออกครับ ล่างเด่นที่หนึ่งครับ เข้าเต็มๆนะครับ
ลาบูบูลาบูบู
บูบูแล้วบูบู
ไปแล้วไปแล้ว นี่ครับ
ไม่ไป
คำแพงไปแล้วเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับผมเนาะมาเบิ่งเลขมีที่มาจากสงขลาดีกว่าครับผมเนาะมื้อนี้ก็สิบหกแล้วครับผมสิบหกแล้วที่ไหนฝนตกบ้างครับผมบ้านผมฟ้าห้องเฮิมเฮิมมาแล้วครับผมเนาะนี่ครับ ฟ้าร้องมาแล้วครับ หลังจากน้องคำแพงไปโรงเรียนแล้วครับผมเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่องครับมาดู เลขมีที่มาจากสงขลาครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ มือเลขออกครับผมเนาะไหมาครับผม ล่างเด่นที่หนึ่งครับให้หนึ่งสองเลขออกสามหนึ่งนะครับ เพราะว่าผมหาใบเก่าบ่พอครับผมเนาะนี่ครับหาใบเก่าไม่เจอครับเช้าวุ่นวายบ่ายตื่นเต้นนะครับเย็นนี้รับทรัพย์ครับผมเนาะ เพราะว่ามื้อแรกนี้เลขก็ออกแล้วครับ ก่อนอื่นครับเดี๋ยวผมพา เอฟ ซี ทางช่อง มาดู เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอลับแลดีกว่าครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอลับแลครับ เพราะว่าครับผมเนาะผมลงคลิปไปแล้วครับผม เอฟ ซี ทางช่องกับเห็นเยอะมากครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอลับแลครับ เลขล็อกล่าง นี่ครับ เลขล็อกล่างของพี่ต่ายอลับแลนะครับ หนึ่งสิงหาครับ ห้าศูนย์ตรงๆครับ แล้วก็ สิบหกสิงหาครับสามหกหกสามครับ หนึ่งกันยาครับหนึ่งสามสามหนึ่งนะครับ นี่ครับ งวดที่แล้วนี่ผมก็ลงให้ เอฟ ซี ฟังอยู่ครับผมเนาะ นี่ครับงวดก้อนครับ เลขชุดนี้เข้ามาแล้วสามงวดติดต่อกันนะครับผมเนาะงวดนี้ครับผมงวดนี้ให้มาแล้วครับ ของพี่ต่ายอรับแปลนะครับ เลขล็อกล่างครับนี่ครับหนึ่งหนึ่งหนึ่งสามสี่ห้าสี่หกหกแปดหกเก้าแปดสองแปดสี่ครับ นี่ครับผม ให้ เอฟ ซี ทางช่องแคปหน้าจอเอาเด้อครับผมเนาะ สำหรับใครที่รอ เลขล็อกวงในของพี่ต่ายอรับแปลครับผมเนาะ นี่ครับ สิบหกสิงหาแตกสามตัวครับผมเนาะให้แปดหกห้าตรงๆครับ แต่ว่าครับผมเนาะ งวดที่แล้วนี่ นี่ครับ ไม่เข้านะครับ โอเคครับ มาตามต่อครับผมเนาะสำหรับ เลขมีที่มาครับผมจากสงขลาครับ ขอบบุญขอบคุณทุกเซียนทุกอาจารย์ครับผมเนาะที่ให้แนวทางมากครับ เลขมีที่มาจากสงขลาครับ บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับ เลขมีที่มาครับ เลขมีที่มา จากสงขลาครับ เลขมีที่มาจากสงขลา งวดนี้นะครับงวดนี้ครับบนครับ เด่นที่ หนึ่งครับ บนนะครับเด่นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับ จับคู่ให้เม็ดเดียวเน้นๆนะครับนั่นก็คือครับ หนึ่ง เจ็ดครับ บนครับหนึ่งเจ็ดเม็ดเดียวนะครับ ส่วนชุดล่างครับชุดล่าง ชุดล่างครับ ฝ้าห้องเพิ่มเพิ่มมันแหละครับผมเนาะชุดล่างครับชุดล่างให้มาแล้วครับผมเนาะชุดล่างครับเด่นที่สี่ครับ ล่างครับเด่นที่สี่นะครับ นี่ครับ ล่างเด่นที่สี่ครับ ให้มาตัวเดียวนะครับนั่นก็คือครับ สี่ สองครับ ล่างสี่สองนะครับ ลงวันที่ครับ <coughs> บนเม็ดเดียวล่างเม็ดเดียวนะครับแต่ว่า เพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะพหัส อย่าลืมนะกลับด้วยนะเน้นล่าง กันบนเน้นบนกันล่างนะฝากบอก เอฟ ซี ด้วยครับผมเพิ่นแจ้งข่าวแม่ครับผมเนาะ แคปหน้าจอเอาเด้อครับผม บนให้หนึ่งครับให้หนึ่งเจ็ดครับล่างให้สี่ครับให้สี่สองนะครับ กระสุดท้ายนี้ครับก็ขออวยพรให้ เอฟ ซี ทางช่องที่เบิ่งคลิปนี้ครับ เดินทางแคล้วคลาดปลอดภัยเด้อครับผมสุขภาพแข็งแรงร่ำรวยเงินทองครับถ้าชอบฝากกดติดตามให้แน่กดไลค์กดแชร์นะครับคลิปนี้สวัสดีครับ